ครับวันนี้พามาชมบ้านน็อคดาวน์ร้านเคบ้านน็อคดาวน์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม หลังต่ำนะครับ บันได3ขั้น ครับเดี๋ยวพาชมด้านบนนะครับ บันได3ขั้น ระเบียง2 คูณ 6เต็มนะครับ มีมานั่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา ฝ้าเป็นฝ้าดาวครับ ครับเปิดประตูมาก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ขนาด3 คูณ 5 เมตรครับ มีหน้าต่างรอบตัวครับ ครับซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ3 คูณ 3 เมตรนะครับฝาเฟียมครับมีฝ้าดาวครับมีหน้าต่างให้ ครับถัดมาก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องฝ้าเรียบ มีหน้าต่างรอบตัวนะครับ ด้านห้องโถงก็จะมีประตูหลังนะครับ เพื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัวนะครับ ไว้ด้านหลัง พาชม รอบๆครับ ครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ 09612335 นะครับ ร้านเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับผม